สิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเลือกตั้งได้เลย
อืม
มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ฉะนั้น
คุณจาตุรนต์ก็เลยบอกว่าอ้าวใช่พูดถูกเพราะว่าถ้ามองตามกฎหมายเนี่ยรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ได้พูดชัดเจนว่าจะเลือกตั้งเมื่อใด
อื
เป็นปัญหาที่หลายฝ่ายสนใจและก็ต้องการความชัดเจนมองว่านายวิษณุเนี่ยพูดตามความเท็จจริงทางการเมือง
ม อืม
แล้วก็เข้าใจกฎหมายแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมีหลายคนออกมาพูดในลักษณะที่ไม่ชัดเจนว่าต้องอยู่นานบ้างหรือบางคนอยากอยู่นานก็ไม่ทราบ
อืม
คนเราอะนะในบางทีการที่เห็นอาหารจานหนึ่งที่หลายคนอยากจะกินแล้วก็ดูเหมือนจะอร่อยอร่อยพอได้ลองชิมเนี่ยบางทีบอกชิมแป๊บเดียวกินอิ่มแล้วเดี๋ยวก็ไป แต่บางคนอาจจะติดใจในรสของอาหารรสนั้นก็ได้
อืม ก็เลยอยากจะลิ้มลองอยู่นานๆหน่อย
ก็อาจจะอยู่นานๆในลักษณะแบบนั้นนะคะโดยเนื้อคือจนไม่ทราบว่าจะมีผลการเลือกตั้งออกมาเมื่อไหร่คุณจาตุรนต์บอกนะคะว่าผมเนี่ยเป็นห่วงว่าหากเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเรื่อยๆปัญหาจะยิ่งมากขึ้นประเทศจะอยู่ไปโดยไม่ได้รับการยอมรับสิ่งที่เป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือไม่ทราบว่าการเลือกตั้งในอนาคตจะเป็นอย่างไรมีความหมายแบบไหนการเลือกตั้งจะเป็นการให้ประชาชนได้ตัดสินอนาคตของประเทศจริงหรือไม่เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะมองว่ามีการเลือกตั้งเมื่อไหร่คือมันสำคัญกว่านะคะและการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยจะมีความหมายเหมือนการเลือกตั้งในอารยประเทศหรือไม่เรื่องนี้ต้องติดตามในขั้นตอนการร่างรัฐธรรมนูญอีกทั้งต้องติดตามการแสดงความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายด้วยว่ามีความจริงใจที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนหรือไม่นะคะ
อย่างนั้นตามที่เขาคาดการณ์กันไว้ก็คือการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมเพราะว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเสร็จสิ้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมปีหน้าเนี่ยดิฉันเชื่อว่าน่าจะเลื่อนระยะเวลาออกไปอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ไม่แน่ใจ
คือ
ไม่แน่ค่ะ
ก็คือไม่มีอะไรยืนยันได้
เป็นเป็นความเป็นห่วงอะค่ะเป็นความเป็นห่วงออกมาว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยหลาย
เป็น คาดการณ์
ๆ เรื่องนะคะในทางข้อกฎหมายที่มีการถกเถียงกันเนี่ยบางเรื่องบอกว่ามีอำนาจอย่างเช่นเรื่องสนช
อืม
อีกบางคนบอกว่าไม่มีอำนาจคือในข้อกฎหมายเนี่ยยังคงสามารถที่จะถกเถียงกันได้อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยมีความเป็นห่วงว่าเอ๊ะต่อให้มีการกำหนดเอาไว้ก็ตามก็อาจจะมีช่องนำไปสู่ไม่มีการเลือกตั้งในระยะเวลาที่กำหนดก็ได้นะคะโดย
ถกเถียง
อืม
อาศัยช่องว่างช่องทางในทางกฎหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับเราจะเป็นสปอตไลท์คอยส่องว่างั้นเถอะว่ากระบวนการที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยมันจะนำไปสู่กระบวนการเลือกตั้งได้โดยเร็ววันหรือไม่อย่างไรและถ้าไม่มีการเลือกตั้งเร็วๆเนี่ยก็ได้ให้ข้อคิดเอาไว้ว่ามันจะทำให้ประเทศชาตินั้นสูญเสียหรือว่าถอยหลังลงคลองไปมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อืม นั่นแหละด้วยประการฉะนี้ <laughs> คือง่ายๆรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ได้บอกและกำหนดไว้ว่าถ้าร่างฉบับ
อืม
สมบูรณ์และถาวรเนี่ยมันจะนำสู่การเลือกตั้งทันทีคุณ
อืม
อืม
จาตุรนต์ก็เลยบอกว่าใช่
อืม
แสดงว่าคุณวิษณุเนี่ยอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายออก
เข้าใจ
แบบนั้น
ก็ แต่ถึงอย่างไรก็ฝากความหวังไว้ก็แล้วกันค่ะก็ขอให้เป็นไปตามกรอบรถแมพที่ได้กำหนดออกมาก่อนหน้านี้ด้วยคสช.ว่าระยะที่สามก็ประมาณตุลาอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะของปีห้าแปดก็น่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็หวังใจไว้เป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นไปตามรถแมพเป๊ะๆนะคะก็ขอ
ค่ะ
อืม
เป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะคะ
อ่ะไปข่าวไหนต่อกันดี
มาดูอะไรกันต่อ
ค่ะ
แล้วมาดูในส่วนของจับกระแสสื่อกันบ้างไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนของการทำงานนั่นเองค่ะก็คือแน่นอนหลังจากที่มีการรัฐประหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแหละค่ะก็มีการถูกมองว่าเชื่อมโยงย้อนกลับไปกับครั้งที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้าที่ผ่านมานะคะก็บอกว่าเป็นโครงการทางการเมืองขนาดใหญ่แต่มองว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายคือมองว่าการรัฐประหารในปีสี่เก้าเนี่ยมันไม่สะเด็ดน้ำมันเหมือนทำแล้วมันเสียของอะไรแบบนี้ทำใหม่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังถ้าว่าค่ะก็มีคนสังเกตว่าแหมเพิ่งจะสตาร์ทเครื่องได้ไม่นานเครื่องก็ออกอาการกระตุกดับกระตุกดับไปแล้วเนี่ยนะคะมีหลายๆเรื่องที่แทรกเข้ามาตั้งแต่ ปรับปรุงทำเนียบกันก็ว่าได้ไม่หยุดยั้งจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็เลยมีการมองกันต่อว่าภารกิจที่ต้องเดินต่อไปจะสูญเปล่าหรือไม่ไปติดตามได้ในจับกระแสสื่อค่ะ
จับกระแสสื่อจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่สิบสองเรื่องโครงการที่ไม่สิ้นสุดโดยปราบบุญปาน ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันว่ารัฐประหาร สิบเก้า กันยายนและรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคมนั้นเป็นเรื่องเดียวกันและมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันอยู่แม้อาจไม่ได้แนบสนิทเป็นเนื้อเดียวชนิดนวลเนียนไร้ตะเข็บเพราะอย่างน้อยผู้มีอำนาจชุดปัจจุบันก็ประเมินว่ารัฐประหารเมื่อ แปด ปีก่อนนั้นเสียของรวมทั้งมีการกำหนดวัตถุประสงค์ไว้ว่ารัฐประหารที่เกิดขึ้นในปีนี้จะต้องไม่เสียของซึ่งอาจกล่าวได้ว่าการยึดอำนาจเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการเข้าควบคุมอำนาจเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้วนเป็นความเคลื่อนไหวย่อยๆภายใต้โครงการทางการเมืองขนาดใหญ่มหึมากว่านั้น แต่โครงการดังกล่าวก็ยังไม่สำเร็จสมบูรณ์เสร็จสิ้นแถมยังมีความย้อนแย้งไม่ลงรอยแฝงฝังอยู่ในตัวอีกต่างหาก ถ้าใช้ภาษาอังกฤษคงเรียกได้ว่า Unfinished Project หากการก่อตัวขึ้นของสมช.เรื่อยมาจนถึงคสช.ดำเนินไปภายใต้โครงการทางการเมืองเดียวกันก็น่าสนใจว่าแม้โครงการจะยังคงดำรงอยู่มาได้จนเกือบครบหนึ่งทศวรรษแม้เป้าประสงค์ใหญ่ของโครงการจะยังไม่ระเหยหายไปไหน ทว่าตัวบุคคลหรือคณะบุคคลผู้ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนควบคุมโครงการอาจเปลี่ยนแปลงได้ดังที่ปรากฏว่าแกนนำคมช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แทบจะกลายเป็นคนที่ประวัติศาสตร์ใช้แล้วก็ทิ้งกันไปเกือบหมดแล้วบุคคลคณะบุคคลผู้ควบคุมโครงการที่ยังไม่สิ้นสุดอาจจะหมดอำนาจลงง่ายๆหากสร้างกระแสความต้องการระบอบประชาธิปไตยและความต้องการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาชนเอาไว้ไม่ไหว หากบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจที่ซับซ้อนของประเทศซึ่งยึดโยงกับประชาคมนานาชาติไม่ได้ หากทำเรื่องผิดพลาดในลักษณะแพ้ภัยตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่ากระทั่งความชอบธรรมทางอำนาจและบารมีมีความน่าเกรงขามค่อยๆเสื่อมสลายลงไป มองจากมุมของผู้มีอำนาจสำหรับความเป็นไปได้ในประการแรกนั้นอย่างน้อยน้ำหนักราวครึ่งหนึ่งยังวางอยู่บนความปรารถนาของประชาชนถ้ากลไกอำนาจรัฐควบคุมแรงปรารถนาดังกล่าวเอาไว้ได้ไม่ว่าจะด้วยการสร้างความกลัวหรือการสร้างความสุขก็คงไม่มีอะไรน่ากลัว ส่วนความเป็นไปได้ประการที่สองยังขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกหลายๆด้านไม่นับว่านักธุรกิจไทยจำนวนมากไม่ได้มีท่าทีต่อต้านอำนาจนอกระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วขณะที่ชาติมหาอำนาจก็อาจไม่ได้ให้ค่าสูงสุดกับประชาธิปไตยในยามเจรจาภาคีในเรื่องเศรษฐกิจ แต่ความเป็นไปได้ประการสุดท้ายนี่สิที่ความรับผิดชอบทั้งหมดวางอยู่บนบ่าของผู้ถือครองอำนาจอย่างนายกรัฐมนตรีคสช.รัฐบาลสนช.และสปช.ล้วนๆถ้าทำอะไรผิดพลาดแบบไม่น่าพลาดอยู่บ่อยๆสื่อที่คล้ายว่าจะเคยสนับสนุนการควบคุมอำนาจก็อาจพาดหัวยั่วยุผู้มีอำนาจได้ถี่ขึ้นความเคลื่อนไหวใดๆของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็พลอยถูกคนช่างคิดตีความให้มีนัยยะทางการเมืองขึ้นมาแม้จริงๆอาจไม่เป็นเช่นนั้นเลยทว่าความเชื่อในสังคมข่าวซุบซิบรวมถึงบทวิเคราะห์จากสื่อยักษ์ใหญ่กลับเริ่มชี้ชวนผู้คนให้ขบคิดตีความในทางนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันที่ประชาชนถูกกีดกั้นออกจากการมีส่วนร่วมทางการเมืองไปเรียบร้อยแค่จะจัดเสวนาวิชาการยังยากเลยเช่นเดียวกับบรรดานักพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนพวกเขาเหล่านั้นคงทำได้เพียงแค่เฝ้ามองว่าโครงการทางการเมืองที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะถูกนำพาไปสู่ทิศทางใดในอนาคตอันใกล้นี้ ภายใต้การร่วมถือหางเสือของผู้มีอำนาจที่เหลือกันอยู่แค่ไม่กี่กลุ่ม
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเคารพธงชาติกันเรามาติดตามในเรื่องของกกตกันนิดหนึ่งนะคะการไปดูงานสกอตแลนด์เนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยวรอนะคะอย่างที่นาย สมชัยบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีการไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะใช้เวลาสองชั่วโมงเต็มแต่ทางด้านของนายภุชงค์ค่ะก็ได้ออกมาบอกบอกว่าที่ไปเนี่ยนะคะในการไปดูงานเนี่ยเป็นงบประมาณตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะซึ่งมีการเบิกงบเอาไว้อยู่แล้วบอกว่านโยบายเนี่ย ในส่วนของที่ไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยในงบประมาณปีห้าแปดนโยบายนี้สำหรับงบประมาณปีห้าแปดแต่การเดินทางไปดูงานของพตสครั้งนี้ที่ไปดูงานสกอตแลนด์เนี่ยนะคะใช้งบประมาณปีห้าเจ็ดค่ะ
อ๋อ มันคนละส่วนกันกับที่นายกเป็นนโยบาย
คนละส่วนนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่นะคะสิบเท่าไหร่
สิบจุดห้า ล้าน
สิบล้านห้าแสน
ค่ะ
สิบล้านห้าแสนไปดูงานเนี่ยไปได้เป็นงบประมาณปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
นะคะไปได้นะคะแล้วก็ไม่ใช่กกตหน่วยงานเดียวที่เดินทางไป
ใช่ก็หน่วยงานอื่นไปเขาให้งบคนละห้าหมื่นถ้าเกินนั้นจ่ายเองแต่กกตไปอ่ะถ้าเกินกกตจ่ายไง
เออ ค่ะ ไม่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ยังไงก็ไปฟรีว่างั้นเถอะ
อันนี้มันเฉพาะของสพสพทของเขาใช่ไหมคะแต่ที่เขาพูดเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนของเขากับกกตไป
ถูก อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรก็มีไป
นั่น
กระทรวงมหาดไทยก็ไป
อืม
นั่น
เออจะมาว่าอะไรแต่กกต แล้วก็บอกว่าในงบปีห้าแปดเนี่ยไม่มีแล้วการไปทัศนศึกษาต่าง
เออ
น่ะ
ประเทศและที่ไปเนี่ยบางคนบอกว่าจะไปทำไม เอาไปใช้อะไรได้จะไปทำไมกกตไปดูงานทำไม
<laughs>
เขาก็บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยนายภุชงค์บอกว่ามองว่าโดยหลักการ
ค่ะ
โดยหลักการของระบอบประชาธิปไตย คือการเลือกตั้ง
เอ้าเข้าใจแล้ว
อ้าว
การไปดูงานครั้งนี้ก็เชื่อว่าสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์กับประเทศไทยได้
อ๋อ
ตอนที่ไปหอเอ็นไม่ได้ไง
อืม
ตอนนั้นที่ไปหอเอ็นเนี่ยประเทศไทยกำลังมีอยู่ระหว่างมีการเลือกตั้ง
เออนั้นทำใจลำบาก
ค่ะ
ไปเนี่ย
มีงานใหญ่ให้ต้องเอียง
ไม่ได้
อืม
กลับมาเลือกตั้งในไทยเนี่ยไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ไม่ได้ แต่พอไปสกอตแลนด์ปุ๊บ
ไปสกอตแลนด์ปุ๊บ
กลับมา
เป็นประโยชน์เลยเพราะประชาธิปไตยต้องใช้การเลือกตั้ง
ซึ่งท่ามกลางรู้สึกระหว่างนี้ก็เลือกตั้งไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ภาษาบ้านดิฉันเรียกเหมือนผิดกาลเทศะไหมคะ มาผิดเวลา ผิดสถานที่
เขาเรียกว่าผิดที่ผิดเวลา
ผิดที่ผิดเวลาค่ะเออ
คือ พูดเนี่ยนะเรื่องเลือกตั้งเดี๋ยว
เขาห้าม
ใจโดน
คุณผู้ชงห้ามพูดนะนี่คุณผู้ชงมาพูดได้ยังไง
โดนตำหนิเลย พูดได้ยังไงไม่รู้
พูดได้ยังไงว่าหลักการประชาธิปไตยเนี่ยคือการเลือกตั้งคุณพูดไม่ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมชัยพูดด้วย
ค่ะ ว่า
และสมชัยพูดต่อนะคะก็บอกเนี่ยแหละคือ เรื่องประเด็นงบประมาณค่าใช้จ่ายการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องของสำนักงานกกตนะจะมาเป็นผู้ชี้แจงรวมถึงประเด็นที่เจ้าหน้าที่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้ว่าไม่ใช่นักศึกษาแต่ว่าเดินทางไปด้วยเนี่ยประมาณว่าผู้ติดตาม
อื
แล้วแต่ญาติพี่น้องลูกเมียอะไรแบบนี้
ม ค่ะ
แต่สมชัยบอกว่าไม่เลยมีตนแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยที่ไปแล้วก็มีผู้ติดตามคนเดียวไม่ได้มีมากถึง เจ็ดแปด คนเหมือนกกตชุดก่อนบางคน
อ้าว
นั่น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 ฟ้องฟ้องประเด็นที่สองไปเรื่อยเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้การข่าว
ไปเรื่อย เอ
ประเด็นแรกบอกไม่ได้ไปแค่กกตหน่วยงานอื่นก็ไป
อ
เออ
มหาไทยก็ไปส่วนอื่นก็ไปทำไมไม่ว่า
สภาก็ไป
ทำไมไม่ว่าและเนี่ยคนติดตามมีไปคนเดียวไม่ได้มีผู้ติดตามเจ็ดแปดคนเหมือนกกตชุดก่อนบางคน
นั่น
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องที่ร่วมคณะไปเนี่ยก็ไม่รู้จักใคร
ค่ะ
เออคือถ้ามีที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วไปเนี่ยคือสมชัยไม่รู้จัก
อืม
สมชัยไม่ยุ่งสมชัยไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่ครบ
นอกจากนั้นเนี่ยบอกด้วยประโยชน์เนี่ยที่ได้จากการไปดูงานสองชั่วโมงเศษเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะไปบรรยาย
ขอตั้งใจฟัง ค่ะ
อย่างที่บอกไปรายงานไปแล้วเก้านาฬิกาอะไรต่างๆเหล่านี้ทีนี้เขาก็บอกว่า ส่วนที่จะบรรยายเนี่ยจะเป็นการชี้แจงให้เห็นว่าการออกเสียงประชามติในสกอตแลนด์เนี่ยทำกันอย่างไร อาจารย์ธิดาถามว่าจะไปดูหรือว่าเขาว่าคูหายังไงหรืออะไรนะ มีการรณรงค์กันอย่างไร
ออกข้างนอกไม่ได้นะคะ
กกตจะไปดูว่ามีการรณรงค์การเลือกตั้งกันอย่างไรอ๋อจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ
เอาเร็วๆเดี๋ยวจะเบรกก่อนทุกคนอยากรู้
ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างไรแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่มานั่งเขียนรายงานหรือรายงานให้ใครทราบเพราะตามหลักสูตรนักศึกษาหลักสูตรพตสเนี่ยนะคะต้องมีการจัดรายงานและนำเสนอในวันที่สิบตุลาคมนี้เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ใครจะมาถามอะไรไม่ใช่หน้าที่
ก็คุณบอกว่าพร้อมที่จะชี้แจงเขาก็เลยอยากรู้แล้วมาบอกไม่ใช่หน้าที่ในการรายงานให้ใครทราบพักเคารพธงชาติค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวในทางการเมืองและสังคมกันต่อนะคะในอีกช่วงหนึ่งของห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะช่วงนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้ากรณีการตรวจสอบเรื่องไมค์แพงที่ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกปล่อยผ่านแล้วก็ให้เรื่องเงียบไปในทางสังคมนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันนะคะว่าทางคสชนั้นจะไม่ก้าวก่ายการทำหน้าที่ของปปชแล้วก็ได้มีการสั่งการไปให้ปปชตรวจสอบการจัดซื้อไมโครโฟนในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีราคาแพงเกินจริงด้วยค่ะ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและยุติธรรมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสชนะคะได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติโดยตั้งเป้าหมายทำงานบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานในความดูแลของภาครัฐซึ่งประกอบไปด้วยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ การทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท แล้วก็สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงรวมทั้งองค์กรอิสระอย่างปปชแล้วก็สำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็องค์กรด้านตุลาการศาลยุติธรรมเพื่อที่จะแก้ปัญหาการทุจริตตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ โดยในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนั้นจะรับผิดชอบการใช้กฎหมายแล้วก็ปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจังเพื่อที่จะแก้ปัญหาค่า ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันของประเทศไทยที่ตกต่ำรวมไปถึงการดำเนินงานทำลายแหล่งการเงินที่ตัดตอนกระบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายพลเอกไพบูลย์ได้พูดถึงการทำหน้าที่ในแง่ของการตรวจสอบระหว่างคสช.กับปปช.นะคะว่าคสช.นั้น